วันนี้เจอกับเซลปายวาซานนะครับบอกเลยว่าวันนี้มาขัดขัดด้อมด้อมมองดูล้อนะไม่ใช่อะไรเพราะว่าวันนี้นะรถหล่อแล้วพร้อมใช้งานด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะเอาใจสายบรรทุกนะไม่ว่าจะเป็นเคอรี่เป็นแฟดเป็น JNT นะพนักงานขนส่งต่างๆหรือจะวิ่งตามขนส่งโรงงานนะคันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะเอาใจสายที่แบบว่าผมกำลังออกจากงานมากำลังหาอาชีพเสริมวิ่งรถร่วมวิ่งรถให้บริษัทวิ่งให้โรงงานเนาะคันนี้ก็บอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับและคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นจุกๆเลยนะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเซลล์ปลายวาซานขออนุญาตรีวิวตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยตัวนี้ด้านหน้าบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหน้า A4 หรือเป็นตัวหน้าล็อกโคนั่นเองเนาะสำหรับลูกค้าที่เรียกอาจจะเรียกได้2อย่างนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้นะได้กระจังหน้าเป็นแบบหกเหลี่ยมคางหมู และบอกเลยว่า ได้แบบ ตามสไตล์ Honda เลยก็ว่าได้ถ้าเกิดใครเคยเล่นรถ Toyota ก็จะรู้ว่า Honda เป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นที่ส่งมอบอเมริกานะครับผมเนาะ และบอกเลยว่าตัวนี้มาพร้อมกับสีขาวสีขาวเชื่อได้ว่าหลายโรงงานบางคนอาจจะติดเรื่องสีเฮ้ยเอาสีดำมาไม่ผ่านเอาสีเทามาไม่ผ่านแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าสีขาวสามารถจดเข้าใช้โรงงานได้นะครับผมนะแล้วบอกเลยว่าทั้งตู้ทั้งต่างๆคือเราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปจดทำอะไรเสริมนะ คือออกรถกับเราคือจบที่เดียวเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเนาะก็ขออนุญาตรีวิวต่อด้านข้างเลยตอนนี้บอกเลยว่าอยากจะทำงาน แต่ก็อยากจะแอบซิ่งนิดนึงนะบอกเลยว่าคันนี้ก็จัดล้อแม็กมาให้4ล้อเรียบร้อยและยางใหม่ให้4เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าจบ จบจบเลยทุกคนนะและบอกเลยตัวนี้บอกว่าเฮ้ย ผมจะหล่อผมจะเฟี้ยวไม่ธรรมดาต้องแรงด้วยคันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่อง 2.8 เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่าไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะ มาดูต่อเลยนะอ่ะยางนี่คือเปลี่ยนใหม่สีเส้นนะล้อแม็กสีวงนะครับผมบอกเลยว่าด้านหลังก็มาพร้อมกับ พนักงานขนส่งพนักงานแฟลตหรือว่าวิ่งส่งตามโรงงานคันนี้ก็จัดมาให้เลยนะครับผมและบอกเลยขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่ บอกเลยว่าเราไม่ได้เอาตู้เก่าตู้ผุตู้พังมาให้ลูกค้านะเราเอาตู้ใหม่เบิกใหม่ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไฟด้านบนนะเปิดไฟเลี้ยวมีโชว์ให้เหมือนเดิมนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับผมและบอกเลยว่าสเต็ปนี้วัยรุ่นนะวัยรุ่นชลบุรีนะบอกเลยว่าเห็นขับกันเยอะมาก บางคนนะอาจจะไม่บรรทุกเยอะประมาณตันหนึ่งส่งของส่งอะไรอาจจะไม่หนักมากเขาเน้นทรงเน้นอะไรเงี้ยคันนี้บอกเลยว่าทรงสวยมาก ปิดแค่นี้แหละนะ แล้วขออนุญาตพาดูภายในห้องโดยสารต่อละกันตอนนี้ย้ำนะเป็น Revo 2.8 ถ้ากล้องเข้ามาดูเลยโอ้ บอกเลยว่าตัวนี้นะไม่ได้ซิ่งแค่ภายนอกภายในก็ซิ่งซิ่งยันอะไรซิ่งยันพวงมาลัยซิ่งยันหัวเกียร์โอ้โหคันนี้บอกเลยว่ารอจบๆเลยก็ว่าได้คันนี้เรียกไม่น้อยมากไป10,000 กิโลเองนะจ๊ะและมาพร้อมกับจอ Android ด้วย ขออนุญาตพาดูห้องเครื่องต่อลูกค้าบอกว่าเฮ้ยรถแต่งมา เครื่องเดิมไหม บอกเลยว่ามาดูกัน รอแบบนี้ทำเครื่องมาหรือเปล่าพี่อะไรอย่างนี้นะคันนี้บอกเลยว่าเครื่องเดิมไม่แกะกล่องเลยก็ว่าได้นะคันนี้บอกเลยว่าดูแลของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกเนาะเปลี่ยนถ่ายจากศูนย์ toyota ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าสามารถเข้าเช็คศูนย์ warranty ได้อยู่เนาะคันนี้นะบอกเลยว่าสวยแผ่นเพจแผ่นอะไรยังอยู่นะความสะอาดต่างๆนี่คือเราดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะที่ยังดูคลิปนี้จนจบอุ๊ยชักจะอยากได้คันนี้แล้วนะ บอกเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อผมไม่เคยเป็นหนี้ผมไม่เคยทำยื่นสินเชื่ออะไรเลยอย่างนี้จะออกง่ายไหมบอกเลยว่าออกง่ายเหมือนเดิมและที่สำคัญลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อสามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาททุกคนออกรถ0 บาทไปเลยและจ่ายค่างวดรถเพียงวันละ277 บาท หรืออาจจะเป็นจ่ายรายเดือนวันละเฮ้ยขออภัยครับผมหรืออาจจะจ่ายรายเดือนเป็นวันละ เดือนละ 8,000 กว่าบาทนั่นเองจะเป็นวันละนะแต่ถ้าเกิดคิดเลขง่ายๆนะวันละ277 บาทแต่คุณได้วิ่งงานทุกวันบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับผมเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการรถตู้ไปใช้งานอย่าพลาดรีบต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างเบอร์ร้านหรืออาจจะเป็นเบอร์เซลปายที่ 064-242-5326 นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจต้องรีบจับรีบจองรีบโทรมาหาเซลปายวาซานนะครับสำหรับวันนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลปายด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณครับ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย